สวัสดีครับ วันนี้มาอีกหนึ่งหน้างานของผมแล้วนะฮะ ก็เป็นหน้างานที่ สองสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เริ่มกดเข็มแล้วนะฮะไปดูกันเลยมาพอดีเลยผม อันนี้เริ่มกดเข็มไปได้เยอะแล้วนะฮะ อ่ะอันนี้นี่คือเข็มที่สั่งไว้นะ ยาวมากเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นสิบสองเมตรนะอันเนี้ย นะครับนี่จะเป็นเข็มเขื่อน อันนี้เป็นเข็มสเตย์นะจะสั้นกว่า อย่างเงี้ยกำลังกดกันอยู่เลย อ่ะค่อยๆกดลงนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีแนวเขื่อนเก่าอยู่นะฮะ แต่ว่าเราก็ รื้อคานทิ้งนะรื้อคานเดิมทิ้งไป น้ำค่อนข้างลึกนะฮะที่นี่ เข็มแล้วยาวนิดนึง อ่านะครับก็เรียบร้อยไปหนึ่งต้นนะก็จะดูว่า เราขึงแนวเอ็นไว้อย่างนี้นะ ตามนี้เลย นี่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะ บึงน้ำขนาดใหญ่ในหมู่บ้านนี้นะอืม ผมเพิ่งทำเสร็จไปหลังนู้นตรงนู้นนะฮะมองไม่เห็นต้นไม้บังอยู่อันนั้นก็เพิ่งเสร็จไปหลังนึง นะนี่เป็นหลังที่สองนะ อ่าเดี๋ยวก็ กำลังไปขนไปดึงเข็มมาอีกต้นแล้วนะ แล้วก็วางอยู่ตรงนั้นนะครับเข็ม ครับก็ เข็มนี้นะครับจะเป็น ไอ ยี่สิบสอง นะครับ ยาวสิบเมตรนะครับแล้วก็เข็มสเตย์เป็น ไอ ยี่สิบสอง ยาวแปดเมตรนะครับแล้วก็จากที่เห็นเนี่ยเรากดเข็มตามแนวนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนั้นเว้าลงไปเพราะว่าจะทำเป็นเอ่อเป็นเหมือน ลักษณะว่าเป็นท่าลงไปนะเป็นท่าน้ำให้มัน เว้าลงไปนะคานก็จะเป็นคานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะตึ๊บตึ๊บเราตกอย่างนี้นึงแล้วก็ขึ้นมาใหม่ นะ อันนี้เดี๋ยวเริ่มกดอีกเข็มหนึ่งแล้วนะอันนี้ก็ต้องนำก่อนนะ นะครับนี่เห็นไหมว่าเขาจะวัด ไว้ทุกระยะหนึ่งเมตรนะอ่าโอเคตามนั้นนะครับ แล้วก็นำลงไปก่อนเพราะว่าดินเนี่ยก็เป็นดินเหนียว
สิบสองอันนี้เราทำสะพานนะครับเราทำ แต่เราเอาจริงๆมันจะแต่เราเอาคอมเมนต์ในโครงการมา แต่เขาทำถนนถนนพอดีเพราะว่าตรงนี้ ต้องเป็นเมตรหนึ่ง คือบอกให้เขาเก็บไว้ เก็บเรือ เอาเก็บ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าของผมนี่เป็นทีมงานก่อสร้างเขื่อนนะครับ นะครับไม่ใช่ทีมงานกดเข็มนะ <laughs> แต่ว่าเข็มเนี่ยการกดเข็มก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในงานที่ต้องทำนะฮะ เพราะหลายๆคนมักจะโทรมาบอกว่าให้จ้างไปกดเข็มนะต้องบอกว่าไม่ใช่นะผมเป็นทีมงานก่อสร้างเขื่อนนะครับแต่ว่านี่คือหนึ่งในงานที่ผมต้องทำนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า <coughs> บึงเนี่ยใหญ่มาก นะ แต่ว่าเขาห้ามตกปลานะ จะเห็นปลาตายตัวนี้นะคือ ไม่รู้ว่าน้ำดีหรือเปล่านะปลาตายนี่ก็นุ่งก็ปลาตายตัวนะ นะครับนี่เป็นบึงขนาดใหญ่เลยนะในหมู่บ้าน หลายคนน่าจะรู้แล้วนะนี่หมู่บ้านหมู่บ้านอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวจะกดเข็มอีกต้นหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับที่สี่ต้นสองต้นเนี้ยมันก็ต้องเข้า เข้ากันไกลเขื่อนไปเลยนะ โอเค เข้ามาก็ตัวดำนะ โอเค ประมาณสามต้นเนาะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี่นะฮะ มืออาชีพนะมืออาชีพ
เหลือต้นหนึ่ง
แล้วก็ปลดโซ่นะแล้วก็กดลงไปอีกที
แต่ว่าของเขาดีกันเนาะตัดสินได้เนาะ
เรียบร้อย อ่ะนะครับก็ งานเขื่อนกำแพงกันดินนะฮะป้องกันดินสไลด์นะก็ติดต่อผมได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ
มันเหลือจะได้ไม่ได้อีกสองต้นแล้วเนี่ยต้นนั้นต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งเนาะ
นะก็กดเข็มเขื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือเข็ม stay นะเข็ม stay ก็เป็น ไอ ยี่สิบสองแปดเมตร
มันเหลือว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวเบิ่งต้นต้นต้น
โอเควันนี้ไปแล้วฮะอย่าลืมนะครับสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ตอนนี้แค่ต้นหรอกครับสิบเจ็ดสิบเจ็ดเลยตอนนี้ เจ็ดต้นเลยเนาะ